สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้าประจำวันพฤหัสที่สี่ พฤศจิกายนนะครับจีนเมื่อวานเจาะไม่มานะครับ ลุ้นกันต่อวันนี้ด้วยกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ ฟังเสร็จพิจารณาดีๆก่อนตามครับถ้าชอบก็ตามนะถ้าไม่ชอบผ่านนะครับผม ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไหมครับมีโฆษณา สำคัญมากครับดูให้ด้วยครับ จีนเช้าเด่นสุดสองครับ หกสอง แปดสี่ เจ็ดสอง เก้าสี่ แปดสองศูนย์สี่ แล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าครับ ร้อยมาสี่ครับร้อยมาสี่ เมื่อเช้าจีนเปิด ศูนย์ สอง สองบวกสี่สี่ครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่เปิดเบิ้ลบนล่างนะครับเปิดบนบนล่าง และจีนถ้าสังเกตดู ตอนนี้เออะสองเจ็ด เออะเจ็ดสองอยู่นี่เนี่ย ก็น่าจะยังเหลือครับสองสี่สี่สองน่าจะยังเหลือเนาะยังไงก็ฝากไว้ในใจเธอครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับพิจารณาดีๆก่อนตามครับผม โดยทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันในฮังเสงครับ